สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋กำลังว่าสิไปปลูกมันฝรั่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีๆ จ้า ข้างนอกแดดจ้าพี่น้อง แล้วกะอุณหภูมิก็สูงขึ้นอยู่จ้า มื้อนี้ 18 19 องศาจ้า ทุกมื้อผ่านมาเนาะจ้าพี่น้อง เทิงครึ้มเทิงหนาว บางมื้อก็มีฝนจ้า อากาศบ่ค่อยดี แต่มื้อนี้มีแดดแล้วก็อากาศอุ่นจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ว่าสิไปปลูกมันฝรั่งจ้า เบิ่งพี่น้อง มันฝรั่ง หมู่ยายซื้อมาไว้ถ้ากิน บัดทีนี้กินบ่ทัน มันละเกิดหน่อเกิดแหนงขึ้นมา ยายกับพ่อใหญ่เลยว่าสิไปปลูกมันฝรั่งไว้จ้ะ ช่วงนี้มันฝนลงดีแหมพี่น้อง ยายกับพ่อใหญ่ก็เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เฮาสิปลูกบักมันฝรั่งจ้ะ นี่รอบที่สองจ้ะที่เฮาสิปลูกมันฝรั่ง พ่อใหญ่ลาวก็สิปาดให้เป็นชิ้นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปาดให้เป็นชิ้นน้อยๆ นี่ ให้มันมีหน่อมีแหนงมันติดไปนำจ้ะ แล้วเฮาก็จั่งค่อยเอาไปปลูกลงในขี้ดิน นี่จ้า พ่อใหญ่คัด พ่อใหญ่ลาวตัดแล้วจ้ะ ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ หลายๆ ละจ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายเอ๋กะออกมาสวนแล้วจ้ะ สวนหลังบ้านนี่ละพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เป็นหลังบ้านหมู่ยายเนาะ บัดนี้ก็เปิดประตูออกมาก็เป็นสวนแล้วจ้ะ นี่หมู่ต้นไม้ที่หมู่ยายตัดออก ที่หมู่ยายโละออก มันเป็นเครือบักฟัก เครือฟักทองพวกนี้จ้ะ เบิ่ง เครือบักแปบหมู่ยายก็ม้างลงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ บักแปบก็บ่เหลือแล้ว เอาลงเบิดซุอันแล้ว มันสิมีพื้นที่ว่างอยู่นี่จ้ะ ติดกำแพง ติดผนังนี่ หมู่ยายก็เลยว่าสิมาปลูกมันฝรั่ง อันนี้สิเป็นต้นมันฝรั่งที่หมู่ยายปลูกไปแต่รอบก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ยายกับพ่อใหญ่น่ะพากันขุดหัวมันไปกินเรื่อยๆ แล้วบางหัวหมู่ยายก็บ่ได้เอาออกเนาะ มันบ่เห็นแหมพี่น้อง บางหัวมันก็น้อยเนาะ หมู่ยายก็บ่เห็น บัดนี้มันก็หลงเหลือ บัดนี้พอมันถืกฝนมา มันก็แตกต้นขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ นี่ต้นมันฝรั่ง บางต้นก็สิน้อยๆ อยู่จ้ะ มันเกิดมาเพราะว่ายายกับพ่อใหญ่บ่ได้เอาหัวมันออกเบิดนะพี่น้องจ้ะ เบิ่งหญ้าก็งามงาม ว่าแล้วยายก็ถอนหญ้าออกนำก่อนจ้ะพี่น้อง ไคก็อยู่ซื่อๆ เนาะ ถอนหญ้าออกนำก่อนจ้ะ หญ้าก็งามไวไวจ้ะพี่น้อง ถอนออกไปหว่างอาทิตย์ก่อน เบิ่งมันเกิดมาอีกเหรอ พ่อใหญ่ลาวเอาขาดน้อยสักขี้ดิน อันนี้ต้นอันผักใบบัวบกนี่พี่น้อง กำลังเป็นใบน้อยๆ ป่งขึ้นมานี่ รอดแล้วล่ะนี่ รอดตายแล้ว นี่จ้ะ ใบบัวบกนี่พี่คนไทยเพิ่นเอาให้ยายมาปลูก กับผักอีเลิศหรือใบชะพลูจ้ะ เฮ้ย หญ้าก็ได้ หญ้าก็ฮกฮกเบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้ต้นบักพริกหยวกจ้ะ แคปซิคัม รอแล้วยายก็ถอนหญ้าออกก่อน หญ้ามันสิเป็นต้นน้อยๆ แหมพี่น้อง หญ้างามงาม ซ่างบ่แม่นผักหมเนาะพี่น้อง ซ่างบ่แม่นอันต้นผักหมเนาะ ยายสิได้เอาไปลวกแหม อันนี้หญ้า หญ้ากินบ่ได้ ถ้าแม่นหญ้ากินได้คือจั่งผักหมบ้านเฮาจั่งซี้นะ ผักแก่นขมเป็นจั่งซั้นแหมพี่น้อง ยายว่าคือสิบ่เหลือดอก ยายสิเก็บไปลวกสู่เช้าล่ะ คือยายว่า พุ้นพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้จ้ะ หญ้าหลายคักว่า โอ้ย สงสัยสิได้เอายาฆ่าหญ้าฆ่าอีหลีล่ะพี่น้อง ถอน ยายว่ามันสิเกิดมาใหม่อีกไวอยู่ ปลูกมันฝรั่ง ปลูกซอยกันเด้อพี่น้องกับพ่อใหญ่ มันฝรั่งยายเอก็ปลูกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกทั้งหมดสามหม่องจ้ะ นี่อีกหม่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ปลูกไว้นี่ล่ะ ก็ปลูกไว้ข้างกำแพงนำจ้ะพี่น้อง สามสี่ต้น จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายเอนำเด้อจ้า กันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้อง